สำหรับหน้านี้ พ่อก็จะของดเรื่องธนาคารข้าวเสีย แต่ความจริงวันนั้นก็ประกาศให้บรรดาประชาชนทราบ ว่าถ้าเริ่มตั้งธนาคารข้าวศูนย์สงเคราะห์คนยากจนในถิ่นทุรกันดาร ที่ตั้งขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะเอาข้าวเริ่มต้นมาใส่ไว้ให้สักยี่สิบกระสอบ และก็ในบางโอกาสจะนำยารักษาโรคมาแจก จะนำหมอมารักษาฟรี เอาเสื้อผ้าอาหาร อะไรก็ตามเท่าที่หาได้จะมามอบให้กับถ้าศูนย์จึงจุดจุดนี้ธนาคารข้าว เป็นการสงเคราะห์ฟรีแต่สำหรับข้าวนี่ถ้าจะเอาก็ต้องยืมกัน รู้สึกว่ามีบรรดาประชาชนหลายท่านด้วยกันแสดงความเห็นชอบด้วย แต่ว่าทางวัดหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ที่นั่นแต่ความจริงวัดนี้วัดดอนคนทานี่อยู่ติดอำเภอ อยู่ที่อำเภอบัวใหญ่มาก ถ้าหากว่าท่านนักปกครองมีความหวังดีกับประชาชนท่านก็คงจะทำ เออวันนั้นพ่อเองก็รู้สึกปลื้มใจที่บรรดาลูกๆทุกคน และที่มากันทุกคนนี่ก็ทำงานก็ด้วยความเต็มใจแม้แดดก็แสนจะร้อนนะ เดือนมีนาคมนั่งอยู่แล้วไอแดดที่เข้ามาคล้ายๆกับไอไฟ จะมองหน้าดูใครแต่ว่าทุกคนเข้ามาก็ด้วยความสดชื่น เข้ามารายงานบอกว่าไม่เคยเห็นฤาษีลิงดำเลยได้ยินแต่เสียง เสียงก็เข้าเทปไปเปิด ได้ยินแต่ได้ยินแต่ชื่ออยากจะรู้จักตัวคิดว่าตายไปนานแล้ว แม้ดีชีบุญนะนะ ถ้ากำลังใจของท่านพวกนั้นท่านศักดิ์สิทธิ์ท่านนึกว่าตายไปนานแล้วเพราะคงจะตายไปแล้ว ท่านมาด้วยความดีใจรู้สึกว่าอาหารการบริโภคก็ทำกันดีมาก แต่คนอย่างพ่ออะไรพ่อก็กินขออย่างเดียวมีรสเค็มสักอย่างก็หมดเรื่อง มันก็ไม่มีความสำคัญเรื่องรสของอาหารแต่ว่าขาดรสเค็มไม่ได้ คำว่าขาดไม่ได้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าติดไม่มีเค็มก็กินไม่ได้เลยไม่ใช่อย่างนั้น คือฝึกซะจนชินในสมัยที่ออกธุดงค์ คิดว่ามันจะมีอะไรหรือไม่มีอะไรกินก็ช่างมันแค่มีเกลือกินก็ใช้ได้เท่านี้เอง เพราะนั้นก็เริ่มก็คุยกันไปถึงเรื่องต่างๆโอภาปราศัยไปคนมากก็รู้สึกว่าไม่รู้จะคุยกับใครได้กี่คน ก็ได้คนข้างหน้าประรำก็ทำก็นั่งกันเต็มหมด ทุกคนก็เป็นฝ่ายฟัง คุยไปคุยมาพ่อก็เห็นว่า ถ้าเขาจะรำคาญ เมื่อฉันภัตตาหารเพลเสร็จหลังจากเที่ยงนิดหน่อย จึงได้แนะนำในเรื่องของมโนมยิทธิ ต้องการให้เขาฝึก ลูกๆเนี่ยพ่อจะขออธิบายให้ลูกฟังลูกปฏิบัติกันได้ทุกคน แต่ว่าถ้าเราทำได้ถ้าคนอื่นเขาทำไม่ได้ลูกจะไปคิดว่าเขาไม่ดีนะ มันเป็นกิเลสมันเป็นมานะ คือว่าต้องทำความรู้สึกอย่างนี้ และร่มไทรนี่เย็นดีนะ เมื่อวานนี้วันที่สิบ เรานั่งคล้ายๆกับนั่งกับกองไฟ วันนี้วันที่สิบเอ็ดมีนาคมเรานั่งใต้ร่มไทรคล้ายๆกับนั่งแช่น้ำ เห็นไหมโลก ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอนิจจังไปหมด ในก็ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันก็เป็นทุกขัง นี่เอาทิ้งกันไว้ก่อน วันนั้นเมื่อวานนี้ลูกคงจะฟังพ่อพูดแล้วก็แปลกใจถึงกับลูกพอนุชออกปากว่าไม่เคยได้ยินมาก่อน ว่ามโนมยิทธิของเรานี่ของพระพุทธเจ้าท่านนะไม่ใช่ของพ่อ ความจริงหลักสูตรในการปฏิบัติเพื่อมรรคผลมีอยู่สี่จุดคือสุขาวิปัสสโก เตวิโชชลปิญโยปฏิสัมมิทัปปโต ดีเหมือนกันหมด แต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงวางไว้สี่แบบก็เพื่อให้เป็นอาหารใจ เขาเรียกกันว่ามโนสัญเจตนาหาร มโนสัญเจตนาหารก็แปลอาหารทางใจ การปฏิบัติทางใจเนี่ยต้องตามใจคนชอบ สุขาวิปัสสโกปฏิบัติเรียบเรียบไม่ต้องการเห็นอะไรเลย เตวิโชหูทิพตาทิพตาทิพระลึกชาติได้ ชละพิญโยแสดงฤทธิ์ได้ปฏิสัมพิทัปปโต รู้ทั้งหมดเท่ากับวิชาสามปัญญาหกก็สามารถรู้ภาษาของทั้งทั้งโลกทั้งหมดทั้งคนและสัตว์ ที่บางคนก็ต้องการเงียบสงัดบางคนก็ชอบสนุก แต่ผลจริงๆก็คือตัดกิเลสให้เป็นพระอรหันต์ไปนิพพาน ฉะนั้นลูกจงอย่าทำลายอารมณ์ของบุคคลอื่น ใครเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบเหมือนเราจงอย่าว่าเขาเลว ท่านที่ปฏิบัติในท่านสุขั้นสุขาวิปัสสโกนี่ความจริงท่านมีกำลังใจเข้มแข็งมาก เพราะว่าปฏิบัติแบบเอาผ้าดำผูกตาเดินนี้ไม่อดทนจริงๆไม่สำเร็จมรรคผล เราต้องสรรเสริญขั้นวิริยะอุตสาหะ ขั้นเตวิโชคือวิชาสาม ขั้นนี้ก็ต้องใช้กำลังใจหนักเพราะต้องทำฌานสี่ในกสิณให้ได้ตามกำลังใจชอบ แล้วสามารถวัดกำลังใจด้วยอำนาจอารมณ์มันเป็นทิพย์ก็หนักอีก สำหรับชนะพิญโยได้พิญญาหกจะต้องทำกสิณทั้งสิบอย่างในฌานสี่ทั้งหมด เข้าฌานตามลำดับฌานเข้าฌานตามลำดับลำดับกสิณ เข้าฌานสลับฌานสลับกสิณต้องให้คล่องก็หนัก ปฏิสัมภิทัปปัตโตจะต้องเจริญสมาบัติแปดได้คล่องนี่ก็หนัก เป็นมาต่างคนต่างหนักต่างคนต่างหนักไปคนละแบบฉะนั้นจงอย่าติกัน ดีเหมือนกันผลที่ได้จริงๆก็คือมรรคผลนิพพาน ไม่มีใครไปเลยนิพพานถ้าเลยนิพพานก็ต้องลงอเวจีอย่างพระเทวทัต ฉะนั้นขอเนื้อสี่อย่างนี้ถ้าไม่ดีพระพุทธเจ้าไม่ทรงตรัสสอนมาจำไม่ดีนะลูกนะ อย่าไปตำหนิเขา เมื่อวานนี้พ่อพูดจุดหนึ่งที่ลูกพนุษบอกว่าไม่เคยได้ฟังมาเลย ความจริงพ่อก็ไม่เคยพูดที่ไหน การเจริญพระกรรมฐานเนี่ยโดยมากมักจะเอาเอากันนิพพานนิพพานนิพพานอย่างเดียว แต่ความจริงธรรมะของพระพุทธเจ้านี่ ถ้าคนไหนจะไปถึงนิพพานไอ้นิพพานเนี่ยเขาแปลว่าดับ ดับอะไรลูกจำได้ไหม ที่ว่าดับก็คือดับทุกข์ ทุกข์ที่มันจะมีกับเราเนี่ยมันดับไปใจมันเย็นใจมันสบาย อารมณ์มันเป็นสุข คำว่าดับไม่ได้หมายความว่าดับชีพ คือดับอารมณ์ที่เป็นทุกข์ นี่การเจริญพระกรรมฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้พ่อนำด้วยวิธีมโนมยิทธิ เพราะว่าในสมัยพระพุทธเจ้าท่านใช้ทุกอย่างเราไม่ใช่พระพุทธเจ้า มีความดีมีความสามารถไม่เท่าพระพุทธเจ้า จะเลือกสอนตามชอบใจอย่างพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีญาณพิเศษ พ่อก็ต้องทำแบบประเภทต้มยาหม้อใหญ่นะลูกนะ พ่อเต็มใจเหนื่อยถ้าหากประชาชนมีความสุข การสอนด้านสุขวิปัสสโกมีผลดี แต่ก็ดีแบบพลาดพลาดเพราะไม่มีราวบันไดเกาะพวกเรามีกำลังน้อย ถ้าอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นท่านเก่ง กำลังน้ำใจของท่านสูงทรงสมาธิได้ดีมีความมั่นคงของจิตมาก อย่างพระบาทสมเด็จเจ้าหัวไม่ต้องใช้วิชาสามหรือว่าอภิญญาช่วยก็ได้คือขึ้นบันไดเฉยๆโดยไม่ต้องเกาะราวก็ได้ แต่สำหรับพวกลูกและทุกๆคนหลายคนส่วนมาก ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าการเวลาล่วงไปนานเท่าไหร่ สัญญากับปัญญาของคนก็เสื่อมทรามลงมากเท่านั้น สัญญาแปลความจำปัญญาแปลความคิดคิดเห็นที่ถูกต้อง ข้อนี้เป็นความจริงพ่อลองใช้สุขวิสโกดูแล้วก็กลายเป็นน้ำขึ้นน้ำลง แต่เดี๋ยวเขาก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงกำลังใจเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ทราม แล้วก็ต้องหาบันไดเกาะคือนิมิต จึงหาทางคิดสอนในด้านวิชาสามก็ไม่มีผล จึงมาหันมาจะไปสอนอภิญญาหกก็ไม่ไหวแน่ แรงเกินไป จึงมาหากำลังใจที่ประดิษฐ์ที่เรียกว่ามโนมยิทธิก็พอดีบังเอิญ บังเอิญจริงๆเป็นโอกาสอุทายอุจาระตรงล่อง ลูกชุดแรกไม่มีตัวอย่างรู้สึกว่าจะทำกันลำบากสักหน่อย มาตอนหลังๆนี่วันเดียววันเดียววันเดียวก็เป็นสายอย่างมากก็สี่วันได้ สร้างความเพลิดเพลินเจริญใจเห็นสวรรค์ก็ได้เห็นพรหมโลกก็ได้เห็นนิพพานก็ได้เห็นนรกก็ได้เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ใครจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะทำอะไรที่ไหนปัจจุบันก็เห็นได้รู้ได้ไปถึงได้ เออจิตรับสัมผัสเลยได้กำลังของจิต อันนี้รู้สึกว่าบรรดาลูกๆทุกคนจะมีกำลังขึ้นพ่อก็ดีใจ และก็ผลที่ทำให้เห็นอย่างนี้ เพียงแค่ระยะเดือนสองเดือนเศษแล้วก็มีปริมาณคนที่รับไปแล้วประมาณ สามพัน คนเศษ ถึงวันพูดนี่พ่อคิดว่าเกินกว่า สี่พัน คน เอาเริ่มต้นตั้งแต่สิบสามธันวามาก็แล้วกันที่เราบุกกันใหญ่ พ่อได้อาศัยกำลังของลูกทุกด้านพ่อขอบใจลูกหรอก ในความดีของลูกนี่มันยากเหลือเกินที่พ่อจะเอาอะไรมาเทียบมาเคียงให้มันสม่ำเสมอได้ ในความจริงลูกทุกคนมีความดีแต่ขอลูกทุกคนจงรักษาความดีของลูกไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็ม แต่จงอย่าละเลงในความดีของตนคิดว่าเราดี จงนึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าไว้เสมอว่าอัตนาโจทยตานัง จุดไหนที่เราดีเรารักษาความดีไว้ แต่ว่าจุดไหนที่เรายังไม่ดีพยายามทำลายความไม่ดีให้มันหมดไป ทรงไว้แต่ความดีโลกรัก อย่างนี้ลูกทุกคนก็จะมีแต่ความดี มโนมยิทธิทำให้คนเลิกสุรายาเมาทำให้คนมีศีลห้าบริสุทธิ์ ทำให้คนมีอารมณ์มีสมาธิตั้งมั่นมีหลายคนรายงาน มาที่บ้านมาก่อนนี่เคยดิ้นรนเดือดร้อนกลุ้ม แต่พอฝึกได้เข้าใจสบายเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในการก่อนเคยรุนแรงกับใจ เวลานี้กระทบเข้าก็รู้สึกว่า ก็มีความรู้สึกว่าคล้ายๆกับเคยถูกหินทุ่มมาแล้ว แต่กลับมาถูกปุยนุ่มทุ่มทุ่มแทนแต่ความจริงอาการที่มามันเท่ากัน การรับสัมผัสทางจิตไม่เสมอกันมันเบา ท่านบอกว่าท่านมีความสุข สามีที่เคยที่ออกมาก็ไม่ไป ภรรยาที่เคยจะไหลไปซื้อของมากๆก็ไม่ไปเห็นว่าการซื้อของใช้มากๆไม่เกิดประโยชน์ เอาสตังค์เก็บไว้รักษาตัวให้มันมีความสุขภายในบ้านดีกว่า เรื่องเครื่องประดับประดาไม่มีความหมายนี่มันลดไปเยอะนะลูกนะ พอเห็นประโยชน์อย่างนี้ แต่ได้ว่ามีอยู่องค์หนึ่ง ที่ไม่เห็นด้วยนั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านบอกว่าไม่ต้องเกาะแต่ก็จะไปตำหนิตำหนิท่านนะ แต่ท่านกับพ่อเนี่ยเป็นคู่ทะเลาะกันอยู่เสมอ แต่ว่าพระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถ้าฟังแล้วต้องฟังให้ดีนะลูกท่านพูดเอาเหตุเอาผล ท่านไม่ได้เถียงแบบคนเถียงเอาแพ้ชนะ แล้วก็จะว่าท่านก็ไม่ทุกข์ พ่อก็ชอบแย่ท่านเหมือนกัน ท่านชอบเล่นสายสุขาวิปัสสโกแต่ว่าจะแอบแอบเล่นเตวิโชเข้ามาหรือเปล่าเพราะไม่แน่ใจเนี่ยกำลังใจต้องเข้มแข็งมาก สมาธิของท่านดีมากท่านไม่คุย พ่อก็รู้ว่าท่านไม่ชอบพระสูตรแต่สมเด็จชอบพระสูตร พ่อก็ถวายเทพราชนีเข้าไป ท่านก็ทรงติงติงมานิดหนึ่ง นี่พ่อก็มานึกนึกถึงกำลังใจของพ่อว่าเออ พ่อในใจมันเลวลงหรือยังไงเนาะเลยรักษากำลังใจไว้ได้ดีตามเดิมไม่มีเครื่องพิสูจน์ จะพิสูจน์กับลูกๆก็ลูกทุกคนดีสมดพ่อก็ไม่รู้จะพิสูจน์ยังไง เออ ทำไงดีแหละพ่อก็ให้พรลดทำรายงานให้เที่ยวสวรรค์เที่ยวพรหมเที่ยวนิพพานเที่ยวนรก แล้วลองถวายเข้าไปพ่อนึกในใจ เมื่อการถวายเข้าไปมีความรู้สึกว่าถ้าเจ็บกันมาอะไรพระองค์โจมตีแน่แต่การโจมตีพระองค์เป็นภาษิต ไม่พูดแบบนักเลงข้างถนน มีเหตุมีผลน่าฟัง พ่อเสียดายในเวลาเข้าเฝ้าทุกครั้ง พ่อจะเอาเครื่องบันทึกเสียงไปด้วยก็เกรงจะไม่อนุญาต ถ้าพ่อเครื่องบันทึกเสียงไปด้วยบันทึกมาแล้วก็ลูกฟังแล้วจะจับใจมาก ลีลาของพระองค์มีละเอียดละออมาก การใช้สติปัญญาในการเจริญพระกรรมฐาน แล้วก็มีความนุ่มนวลในในในพระราชดำรัส และมีการฉลาดในการใช้แนวความคิดที่ถูกต้องอันนี้พ่อไม่ได้ถือว่าท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็พ่อจะมานั่งยอท่าน สำหรับสมเด็จพระบรมราชินีนาถ สมเด็จองค์นี้ไม่มีอะไรเวลาเข้าไป เข้าไปก็มีอย่างเดียวห่วงประเทศชาติห่วงประชาชนถ้ายังไงประชาชนจะมีความสุข ห่วงไทยทั้งภายในห่วงไทยที่อยู่นอกประเทศ นี่พระองค์ไม่ได้ห่วงตัวพระองค์เลย ทั้งสองพระองค์นี้น่ารักมากกับสมเด็จพระเทพอีกองค์หนึ่ง สมเด็จสมเด็จพระบรมกับสมเด็จองค์เล็กนั้นพ่อไม่เคยพบกับท่านพ่อไม่ทราบ ท่านก็คงจะมีน้ำพระทัยคล้ายคลึงกัน นี่เป็นอันว่าพ่อก็ลองคิดว่าเอ๊ ถ้าพ่อส่งเทพพรนุเข้าไปนี่ พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวต้องโจมตีแน่ พ่อก็ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าจะทรงโจมตีไหม ก็ลองดู ลองถวายเข้าไปพอพบกันเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ภูพิงพระราชนิเวศเอาจริงๆนั่นจริงๆพอดีใจมาก ดีใจที่โจมตีนะก็ไม่ใช่งั้นหรอก ดีใจว่ากำลังใจของพ่อยังใช้ได้อยู่คิดว่ามันเหลวแหลกไปเสียแล้ว เพราะงานหนักๆมันก็ได้ซักได้ซ้อมมาห่วงนั่นห่วงนี่ คิดว่าได้กำลังใจมันจะเสียพอถูกพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวโจมตีหลวงพ่อก็ดีใจ แต่ว่าน้ำพระทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ลูกต้องจำนะลูกนะ แล้วสมเด็จพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเทพ อย่าลืมว่าท่านห่วงคนทั้งชาติ ห่วงคนทั้งชาติทั้งภายในประเทศและภายนอกประเทศ ทั้งหมดนี้ท่านไม่เคยตรัสว่าใครเป็นศัตรูกับท่าน ท่านปรารภอย่างเดียวอยากจะสงเคราะห์ให้เขาให้มีความสุข น้ำพระทัยแบบนี้ไม่ต้องเจริญกรรมฐานก็ได้ลูก เมตตาบารมีนะเต็มเปี่ยมขันติบารมีเต็มเปี่ยมวิริยะบารมีเต็มเปี่ยมปัญญาบารมีเต็มเปี่ยมมันเต็มทุกบารมี บารมีใดถ้าเต็มก็อันใดอันหนึ่งมันก็เต็มหมด เป็นอันว่าน้ำพระทัยทรงอยู่ในบารมีสิบครบทรงอยู่พรหมิหารสี่และอคติ อคติสี่คือฉันทาคติลำเอียงเพราะความรัก โทสาคติลำเอียงเพราะความโกรธ โมหคติลำเอียงเพราะความหลงพยาคติลำเอียงเพราะความกลัว สิ่งทั้งหลายสี่อย่างนี้จงอย่ามีในน้ำใจของโลก ดูตัวอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถ พระสมเด็จพระเทพ อีกทั้งสองพระองค์คงคล้ายคลึงกัน ท่านไม่มีอะไรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรัสให้ทราบ เมื่อเวลานี้สมเด็จกำลังกลุ้ม หงุดหงิด บางทีโมโหร้าย ทั้งนี้เพราะว่าเรื่องอะไรต่ออะไรมันแย่หูท่านอยู่เสมอ คนนั้นก็ทูลอย่างนั้นคนนี้ก็ทูลอย่างนี้ลูกจะเห็นว่าทั้งหนังสือเวียนก็ดี ทั้งเสียงพูดก็ดีเขาด่าศักดินากัน เขาหาว่าท่านเป็นศักดินา และลูกเอ๋ย พ่อฟังแล้วก็เหนื่อย พอคิดว่าที่ไหนที่ไหนมันก็มีศักดินาถ้าที่ไหนมีประธานาธิบดี ที่ไหนมีนายกรัฐมนตรีที่ไหนมีรัฐมนตรี ที่ไหนมีผู้นางเป็นหัวหน้าแนวในการปกครองที่นั่นก็มีศักดินา แต่ศักดินาอย่างพระเจ้าแผ่นดิน ถ้าศักดินาอย่างประธานาธิบดีเพราะต้องการศักดินาอย่างพระเจ้าแผ่นดิน ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้ ทั้งนี้เพราะอะไร ก็คนที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยเป็นคราวหนึ่ง ถึงตาย หรือว่าลาออก แต่ว่าประธานาธิบดีสี่ปีห้าปีก็พ้นตำแหน่ง งั้นลูกก็ลองดูนักการเมืองบางจุด จะเป็นประเทศไทยประเทศเจ๊กประเทศลาวประเทศแขกก็คล้ายคลึงกันก็คนก็แค่คน เขายังไม่ได้เข้ามานั่งเป็นบริหารประเทศ บางคนสมัยก่อนโน้นนะกินข้าวต้มกุ้ย อยู่ข้างๆถนน พอเข้าบริหารประเทศได้เข้าประมาณสักปีเดียว ตึกรามใหญ่โตมโหฬาร ถ้าจะคิดว่าเขาจะเก็บเงินเดือนของเขา เงินเดือนที่เขามีอยู่ จะเก็บไว้โดยไม่ใช่อะไรเลยมาสร้างตึกมันก็ทำไม่ได้ นี่เป็นจริงได้ว่า นักการเมืองเนี่ยมันก็อดจะกินเมืองกันไม่ได้แต่ว่าอย่าไปโทษคนทุกคนนะลูกนะ ที่ท่านดีนั่นมีเยอะนี่พ่อพ่อพ่อพูดสำหรับประเภทกิน มีศักดินาอย่างพระเจ้าแผ่นดิน เขาตั้งขึ้นแล้วให้เขาเขาให้เงินปีจำกัดปีเขาต้องให้เท่านี้ พระองค์เลือกเงินเดือนไม่ได้ เขาให้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ไอ้การจะเซ็นหนังสือหนังหาในตำแหน่งเกี่ยวกันได้เงินไม่มีนะพระเจ้าแผ่นดิน มันมีตามกระทรวงต่างๆและนายกรัฐมนตรี หรือกรมกองต่างๆ สำหรับประธานาธิบดีเนี่ยเขาเข้ามาสี่ปีห้าปีเขามีอำนาจเซ็นเหมือนนายก อนุมัติโน่นอนุมัตินี่ ถ้าประธานาธิบดีไม่อนุมัติก็ไม่ได้ถ้าว่าท่านประธานาธิบดีท่านนั้นมาเอิญหิวล่ะ แล้วก็ห้าปีมาทีห้าปีมาทีสี่ปีมาที ก็จะกลายเป็นฝูงเหลือบเปลี่ยนฝูง พ่อคิดว่าถ้าคนเดียวเป็นตลอดชีวิต จะโกงจะกินยังไงก็ตามยังไม่อิ่ม ถ้าเปลี่ยนกันเข้ามากินนี่ต้องรีบโกย ในนิทานสุภาษิตสมัยเมื่อพ่อเรียนชั้นประถม พ่อจำได้ว่าเจ้าวัวตัวหนึ่งมันเป็นนอนในบ่อ ฝูงเหลือบตอมเต็มทั้งตัวกินเลือดจนอิ่มแล้วก็กอดเฉยๆแล้วสัตว์อีกตัวหนึ่งพ่อจำไม่ได้ว่าจะเป็นแพะหรือสัตว์จิ้งจอกอะไรก็ไม่ทราบ มองลงไปเห็นบอกกับวัวบอกว่านี่แกนอนอยู่ทำไมเล่า ให้เจ้านี่มันสูบเลือดสูบเนื้อแกกินไล่ไปเถอะฉันช่วยไล่ให้เอาไหม วัวตัวนี้ก็ร้องเข้ามาบอกว่าอย่าไปไล่เลย ไอ้เจ้าเหลือบฝูงนี้นะมากินอิ่มแล้วมันกอดเฉยๆหากท่านไล่ฝูงนี้ไปฝูงใหม่มามันผอมอยู่มันหิวอยู่มันจะกินเลือดทำไมในไม่ช้าเลือดเราก็จะหมดตัว นี่ขึ้นชื่อว่าศักดินา หมายความว่าคนที่อยู่ในชนชั้นการปกครองมีอำนาจหน้าที่การปกครองประเทศ ตั้งแต่เล็กถึงใหญ่ ถ้าเปลี่ยนบ่อยๆมันก็จะกลายเป็นเหลือบฝูงที่เปลี่ยนฝูงเปลี่ยนฝูงบ่อยๆพ่อมีความเห็นอย่างนี้ คิดว่ามีพระมหากษัตริย์ดีกว่ามีประธานาธิบดี ประธานาธิบดีงานทุกอย่างก็มาจากรัฐสภา มหากษัตริย์งานทุกอย่างก็มาจากรัฐสภามันจะมีอะไรแตกต่างกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระมหากษัตริย์องค์นี้ก็ไม่โกงไม่กินอยู่แล้ว มีแต่คิดให้อย่างเดียวเรามีไว้อย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าเราก็ได้แต่พูดเท่านั้นนะ เราได้แต่พูดอย่างเรื่องน้ำมันก็เหมือนกัน พ่อพูดมาคอเกือบแตกตั้งแต่ปีหนึ่งแปด ไม่มีใครระมัดระวังกันผลที่สุดเวลานี้เห็นแล้วทุกข์จากน้ำมันไม่เกิดขึ้น เห็นไหม นี่เรามากันนี่ตามปกติปั๊มน้ำมันมีเยอะเราต้องเอารถอีกคันหนึ่งซึ่งต้องเปลืองน้ำมันเป็นพิเศษขับบรรทุกน้ำมันมาไม่งั้นเราก็กลับไม่ได้ ลูกเห็นไหมว่ามาตามทางนะรถจอดกันเป็นแถวคอยน้ำมันตามปั๊มต่างๆถึงเข้าคิวกัน นี่ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกจะมาเป็นอนิจจังหมด นี่พ่อพูดจะเรื่องพูดถึงมโนมยิทธิวันนั้นพ่อได้พูดกับเขา เมื่อวานนี้นะ ผู้จะบันบอกว่าโนยิธิหรือว่ากรรมฐานที่ทำไม่ใช่ว่าเราจะเห็นสวรรค์เห็นพรหมโลกเห็นพรหม เห็นนรกได้อย่างเดียว เราใช้ประกอบกิจอาชีพในปัจจุบันให้มีความสุขได้ เพราะหนึ่ง เราสามารถใช้กำลังใจในการค้าขายทำไร่ทำนารับราชการ ที่เป็นลูกจ้างว่าปีนี้จะปลูกอะไรดี ฝนจะแรงหรือว่าฝนจะตก ปีนี้จะค้าขายอะไรดี เขาค้ากันขาดทุนถ้าเราจะค้าจะขาดทุนได้กำไรอย่างนี้เรารู้ก่อน นี่เรื่องกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าสอนในสุดแล้วแต่เราจะใช้ ใช้ในการครองชีพก็ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ได้มโนยิธิจะต้องทรงศีลห้าเป็นปกติ มีพรหมวิหารสี่เป็นปกติ เมื่อทรงศีลห้าเป็นปกติแล้วลูกจงคิด ว่าที่พ่อพูดเรื่องทำค้ำจุนโลกนะ แค่ศีลห้าตัวเดียวถ้ามีทุกคนโลกนี้จะเต็มไปด้วยความสุขเราจะหาคนจนไม่ได้ คุกตารางไม่ต้องสร้างศาลตุลาการตำรวจทหารไม่ต้องมี งบประมาณทั้งหมดที่ตั้งกันมาปีปีเป็นหมื่นหมื่นล้านเพื่อการใช้จ่ายเพื่อการป้องกันมันก็ไม่ต้องมี เงินทั้งหมดนี้ก็มาบำรุงความสุขซึ่งกันและกัน และในการที่สองต่างคนต่างมีความเมตตาหารือกันเป็นมิตรซึ่งกันและกัน โลกก็เต็มไปด้วยความสุข มันธรรมะของพระพุทธเจ้าสุดแล้วแต่เราจะใช้พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าจะต้องเรียนเพื่อมรรคผลอย่างเดียว พอเห็นประโยชน์อย่างนี้จึงได้นำทดลองเอามโนมยิทธิมาใช้ และก็เป็นที่ถูกใจคนเพราะเรื่องนรกสวรรค์นี่เขาสงสัยกันมานานก็หาว่าพระโกหก พอก็เห็นจริงก็เกิดความปลื้มใจและทำให้บ้านของเขามีความสุข นี่ลูกเห็นไหมลูก ลูกเองก็ได้รับฟังมากับตัวเอง ที่รับรายงานจากบรรดาประชาชนทั้งหลายที่เข้ามาฝึกเราได้กลับไปบ้านเขามีความสุขก็กลับมารายงานให้ฟัง พ่อบ้านที่ชอบเที่ยวก็เลิกเที่ยว แม่บ้านที่ฟุ่มเฟือยก็เลิกฟุ่มเฟือยลูกที่ดื้อก็ไม่ดื้อ เท่านี้มันมีความสุขไหมบ้านใกล้เรือนเคียงก็มีแต่ความสามัคคีซึ่งกันและกัน เอาละสำหรับเทปหน้านี้ก็ยังไม่ได้อะไรกันหมดสิ่งแล้วนี่โลก ฟังเทปที่สองต่อไปก็แล้วกันนะสำหรับหน้านี้พ่อเขาหยุดด้วยแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าเวลามันหมดแล้วสวัสดี